พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
พอแล้ว
กำลังเพลินเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับพบกับพวกเราสองคนนะครับเป็นประจำในรายการ
บ่ายซ่าฮาเฮ
บ่ายซ่า ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
นะครับผมผมศิลอดทิใสครับ
ผมกระรอกเชิญยิ้มครับ
และท่านใดที่อยากจะติดตามชมรายการสดของเราก็ดูได้ทางช่องพอใจชาแนลนะครับหรือว่าใครที่ขับรถออกจากบ้านมาแล้วลืมเอ้ยเราดูสดได้นี่ก็ติดตามกันได้ที่
ครับผม เออ
ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม นะครับ
อ๋อนะครับนี่ถ้าสนใจได้เลยนะครับ
ดูในโทรศัพท์ดูใน iPhone ได้เลย
ได้อย่าไปดูในตู้เย็นนะครับจะไม่เจอพวกเรานะฮะ
<laughs> เจอแต่น้ำกับผลไม้อะดิเออ
ครับก็หยุดกันไปสามวันโอ้โหทำบุญกันคง้เต็มอิ่มแล้วนะฮะ
โอ ครับผมก็ได้ไปเวียนเทียนไหม
ครับผม ไปไปไป
ไปเวียนเทียนวันวิสาขะเนาะ
ครับครับพาเมียไปเวียนเทียนให้เพื่อนมาเวียนเทียนกันเยอะสนุก
ผมก็ไป บ้า เวียนเทียนรอบโบสถ์สิ
ก็เนี่ยพาเพื่อนไปด้วยไปเวียนเทียนรอบโบสถ์ไง
ขอพาเพื่อนกับเมียไปด้วย
อ่าครับไปเวียนเทียนโอ้ยสนุกสนานเมียชอบเทียนเพื่อนนะฮะเพื่อนถือเทียนมาแล้วก็เวียนเทียนสนุกสนานกัน
เอ อ ตลกดิ
นะครับถ้าท่าน ที่สนใจนะครับเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดนะครับ
ครับผม
นะครับก็สนใจก็ไม่ยากเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์เรา
ก็ติดต่อกันที่เบอร์โทรคุณหยองลูกหยีโดยตรงเลย
ครับ
คุณหยองลูกหยีตลกหัวไม่ปองหัวล้นๆนะครับได้ที่เบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะครับศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สองสอง สี่ห้าสี่ห้านะครับ
ครับหรือว่า
อันนี้เบอร์ส่วนตัวพี่หยองเลย
อ่าหรือว่าเบอร์เราจะขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับติดต่อเจนี่ฟู้ดได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับอ่ะก่อนที่เราจะสนุกกันช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะไปแก๊กซ่าฮาเฮเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวได้กลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
ใช่
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับช่วงนี้ช่วงแก๊กซ่าฮาเฮนะครับคุณผู้ชมครับแก๊กแรกวันนี้ครับพี่กระรอกรู้จักผ้าเตี่ยวไหม
รู้
มันเป็นยังไงพี่
เป็นผ้าสามเหลี่ยม
จริงป่ะ
ใช่ไหมไม่รู้ผ้าเตี่ยวที่เขาเอามารัดแบบแพมเพิร์สแบบผ้าอ้อมว่าผ้าเตี่ยวอ่ะ
อ่ะอยากรู้ว่าผ้าเตี่ยวเป็นยังไงเราไปชมแก๊กแรกกันเลยครับ
พูดถึงนี่หนุ่มสาวสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
ไม่เหมือนไง
บางทีสมัยนี้ไปเที่ยวผับเที่ยวเธคเจอกันจีบกันขอเบอร์โทรก็เป็นแฟนกันแล้ว
ก็ใช่
สมัยก่อนไม่ได้
อ้าวทำไม
ถ้ารักกันชอบกันนี่นะ
อืม
เจ้าบ่าวต้องพาพ่อกับแม่ไปดูตัวเจ้าสาวไปกินข้าวไปคุยกัน
โอ้อย่างนั้นเลย
เหมือนมีอยู่คนหนึ่ง ผมรู้จักนะ
อ่า อ่า
คนนี้เขาก็มีเจ้าสาวที่เขาชอบอยู่
อ่า
จะพาพ่อกับแม่ไปหาบ้านเจ้าสาวไปนั่งกินข้าวกัน
อ๋อ แหม
ฝ่ายแม่เขากลัวลูกเขาเนี่ยจะน้อยหน้าไง
ซื้อชุดสูทให้เลยไง
ไม่ใช่อันนี้คนสมัยก่อนเขาจะใช้ผ้าเตี่ยว
อ๋อ อะไรนะ
นุ่งผ้าเตี่ยวเคยผ้าเตี่ยวไหมฮะ
ผ้าเตี่ยว
ผ้าเตี่ยวเป็นสมัยกางเกงในที่อยู่ข้างในเป็นผ้าเตี่ยว
อ๋อถ้าเป็นสมัยนี้ก็กางเกงใน
นั่นแหละครับเป็นผ้าเตี่ยวข้างในแล้วจะใส่สลงคลุมแค่เข่าไว้ข้างนอกแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตตัวหนึ่ง
อืม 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 อืม
คนสมัยก่อนจะแต่งแบบนั้น
อ๋อ
อ่าแม่ก็รู้ว่าลูกลูกชายต้องไปหาเจ้าสาวก็ไปซื้อผ้าเตี่ยวมาเลย
เออ เออ นั่น
ผ้าดิบๆเนี่ยเป็นสีแดงๆ
อ่า
ซื้อมาห้าเมตร
โอ้โห
และตัดเป็นผ้าเตี่ยวให้ลูกใส่
อ่า
ตัดไปประมาณแค่แค่สองเมตร
อ๋อ
แล้วเหลืออีกสามเมตรก็เก็บไว้ที่บ้าน
อ่าฮะ
กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้จะมาทำให้อีกสักสองตัว
เออ
อ่า ฝ่ายลูกชายได้ผ้าเตี่ยวสีแดงปุ๊บสวยเลยนะใส่แล้วโอ้โหเท่มาก
อ๋อ อ๋อ
สโลงคุมทันทีปุ๊บ
อ่า
รีบไปบ้านเจ้าสาวเลยกำลังเดินทางไปบ้านเจ้าสาวไปกับพ่อไปกับแม่เดินไป
ใช่ อ่า
บังเอิญปวดท้องอึ
เฮ้ย
ปวดท้องขี้นี่แหละ
อ่า
ทำยังไงก็บอกพ่อกับแม่ว่านี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปขี้หลังพุ่มไม้แป๊บเดียว
ปลดทุกข์
ปวดท้องรีบถอดสโลงปุ๊บ
อ่า
ผ้าเตี่ยวกลัวจะเปื้อนไง
อ่า
ถอดผ้าเตี่ยวด้วยเลย
อ่า
และแขวนไว้ตรงกิ่งไม้
ฮานาน
แขวนเสร็จปั๊บก็นั่งปลดทุกข์อยู่สักพักหนึ่ง
อ่า
พ่อตะโกนมาเลยเร็วๆลูกเดี๋ยวมันจะมืดค่ำ
ว่า อ๋อเหรอ
ตกใจเลยรีบเลย
เออ
คว้าสโลงได้นุ่งฟุบเลย
เออ
แล้วก็รีบไปเลย ลืมนึกไปว่าผ้าเตี่ยวน่ะแขวนอยู่ตรงกิ่งไม้
อ้าว เอาไม่ได้เอาไปด้วย
ไม่ได้เอาไปสิลืมลืม
โอ
สัก้พักไปถึงบ้านเจ้าสาว
เออ
นั่งกินข้าวฝั่งตรงข้ามกันเลย
นี่
ใจอยากจะอวดผ้าเตี่ยวที่แม่ตัดมาให้ไง
น่าน่าทำไง
ค่อยๆถลกนี่เลยสโลงขึ้นมาปุ๊บ
ว้าว
นั่งทางขาอย่างนี้เลย
โอ้
เพื่อให้ผู้หญิงเห็นว่าเนี่ยผ้าเตี่ยวตัวใหม่
เนี่ยทำถูกต้องตามประเพณี
ใช่ใช่แต่ลืมไปไงว่าผ้าเตี่ยวมันอยู่ในป่าอยู่
ว้าย
ลืมนึกถึงไงสักพักหนึ่งผู้หญิงมองเห็นเลยตอนถ่างขามองเห็นปุ๊บอันนี้ก็โชว์ผ้าเตี่ยวใช่ไหมผู้หญิงมองเห็นปุ๊บ
ฮะ
ตกใจตาค้างเลย
โอ้โห
ผู้ชายเห็นผู้หญิงตาค้าง เห็นผ้าเตี่ยวที่ท่าชอบใช่ไหมล่ะแต่กระซิบข้างหูเลย
อ่า กระซิบว่าไง
นี่ยังเหลือที่บ้านอีกสามเมตร แค่นั้นแหละผู้หญิงทำหน้าอย่างนี้เลย
โอ้ย จิตบ้า
ตาค้างเลย
โอ้ยเม็ดเดียวก็ไม่อยู่ด้วยแล้ว
โอ้ ผ้าเตี่ยวเออขำขำอันนี้ขำ
โอ้อันนี้ถ้าเกิดไม่ลืมมันก็คงไม่ตาค้างขนาดนี้นะ
เออไม่ตาค้างเลยนี่ของผมนี่ก็ขำเหมือนกัน
โอ้โห แจ็คสองนะ
ของผมเนี่ยเป็นปริศนาต่อจากของคุณเลย
อะไรครับพี่
ลึกสามเมตรงงเด้งงเด้งงเด้
อะไรอะลึกสามเมตร
สามเมตรเหมือนกันเอาสงสัยใช่ไหม
ลึกสามเมตร
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
เราไปดูกันดีกว่าครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งหุ่นสูง
เออ
สวยโอ้โหอย่างนี้เลย
เหมือนนางแบบอะเนอะ
โอ้โหนู่นเขาไปพักโรงแรมอย่างหรูเลย
โรงแรมอะไร
เขาเรียกโรงแรมห้าดาว
อ๋อเป็นไก่เหรอ
เออไก่อะไม่กิน โรงแรมเกรดดี
อ๋อห้าดาวนะ
คนที่ว่ารวยๆก็ไปพักกัน
โอ้แบบคืนละหลายพันนะ
โอ้โหพักอย่างดีที่โรงแรมนั้นมีสระว่ายน้ำ
อืม
ฝรั่งฝรั่งโอ้โห มาว่ายน้ำกันเต็มไปหมดเลย
โอ้
อันนี้หุ่นสวยนี่
จ้า
ก็เลยคิดว่าโอ้โหต้องไปอวดหุ่นตัวเอง
อืม
ใส่ชุดบิกินี่
เรามีของดีก็ต้องโชว์กันซะหน่อย
เออชุดว่ายน้ำยังบางเลยโอ้โหไปถึงเดินไปถึงสระว่ายน้ำคนมองมองนะหุ่นดีนี่ถึงโดดตุ้ม
เออ จ้าจ้าจ้าอ่า ปั๊บเป็นไง
โอ้โหว่ายรอบสระโอ้
เออคนมองไหมคนมองไหม
โอ้โหมองที่หุ่นดีสวย
เป็นเราเราก็มองอะเนอะ
โอ้โหสักพักนึงดิ ตะ
ทำไม
จิไอ้กางเกงหลุดกางเกงว่ายน้ำหลุด
อีสปริงอะนะ
เออมันหลุดไปเอ้าโอ้โหกุ้มใจดิ
ทำไงวะนะ
คนก็มองไม่รู้จะทำยังไง
อายอะ
โอ้โหว่ายไปสักพักเจอป้าย
ไอ้
ป้าย
ป้ายที่อยู่ขอบสระนะ
อ่าที่อยู่กับสระนะโอ้โหได้ป้ายมาผู้หญิงคนนั้นก็เอามาปิดดิ
อ่ะทำไงทำไง อ๋อปิด
โอ้ขึ้นมายืนบนสระได้ปิดดิ
ปิดของสงวนไว้นะไม่ให้ใครเห็นเออ
โอ้ปิดไว้ อายอายโอ้โห
อายแล้วเป็นไง
โอ้หนุ่มๆแตกหุ้มเลยเดินมาทีนี้ไอ้คนแรกเดินมาถึงปั๊บยืนมองปั๊บ
เขา
ตกตาเหลือกนี่เลยโอ้โหเดินหนีไปเลย ไอ้คนที่สองมาอีกแล้ว
เป็นไง
อาการเดิม
เป็นไง
มองปั๊บ ตาเหลือกอีกแล้ว หนีไปเลย
หนีอีกแล้ว
โอ้โหสามสี่คนทีนี้
เป็นไงผู้ชาย
ผู้ชายหายหมดเลยทั้งสระเลย
ผู้ชายทั้งสระเลย
โอ้โหผู้หญิงนี่เกิดอะไรขึ้น
เพราะอะไรอะพี่เพราะอะไรวะ
กุ้มใจ
เออ
หันไปมองที่ป้ายเท่านั้นแหละ
เออป้ายเขียนว่าอะไร
ระวังลึกสามเมตร
นี่ก็สามเมตรเหมือนกัน
โอ้โห
เป็นไงสนุกไหม
เขาบอกว่าความลึกของสระว่ายน้ำน่ะลึกสามเมตร
แหมคนเขาเข้าใจผิดได้
เข้าใจผิดบอกว่าคนอะไรจะไปลึกขนาดนั้น
อ้าวครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปพักดื่มเจนี่ฟูสักครู่แล้วมาพบกับเราสองคนในช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ดูแล จะคอยแท้แท้ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ต้องฉันใช่เลย ที่หูจะมีที่คอจะแค่ ที่ตาเธอแฉพี่ก็ไม่อยู่เฉย
มันยังออดแอดออดแอดเอาพอแล้วโอ้โห
โอ้ยมารายการนี้ทีไรปวดไส้ทุกที
ปวดเรื่องอะไรอ่ะ
โยกเลยต้องคิดท่าเต้นอยู่งี้
ดื่มเจเนฟูดแล้วหายปวดเลย
โอเคนะครับสนใจนะครับเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนี่นะครับ
เอาละครับ กลับมาพบกับเราในช่วงแจกซ่าฮาเฮนะครับก่อนจะร่วมสนุกกับเราไปฟังกติกากันก่อนครับ
ครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมดสิบลูกซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าจากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียงหนึ่งลูกหากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณคุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดสิบแผ่นป้ายภายในสิบแผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ห้ากล่อง กล่องเล็กอีกห้ากล่องเราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียงสามแผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้หนึ่งแผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีกสองแผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้งห้าใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด หนึ่งพัน บาทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่นรับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาทเริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
อ่านะครับรับชมกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาบอกกติกาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านนะครับที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะครับเราขอสงวนสิทธิ์ท่านนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับสมมติอาทิตย์นี้ท่านได้รับรางวัลไปแล้ว
อาทิตย์หน้าค่อยร่วมสนุกกับเราใหม่นะครับ
ครับแล้วท่านที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะครับทางเรานะครับท่านที่รับรางวัลเราจะโทรติดต่อไปนะครับติดต่อท่านไปนะครับหนึ่งอาทิตย์นี้นะครับแล้วถ้าเกิด
เรามาจับรางวัลกันเลยดีกว่านี่
เดี๋ยวนะครับโทรติดต่อท่านไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าติดต่อท่านไม่ได้เราจะทำการยึดของรางวัลกลับมาที่บริษัทเราเหมือนเดิม
เอายึดเพื่อแจกให้กับคนอื่น
ถูกต้องครับเอาละครับนะครับลูกปิงปองอยู่ในมือผมแล้วนะครับสิบลูกจะให้ขุนศรีหล่อจับนะครับว่าไปตรงกับทะเบียนบ้านของท่านใดเลขใดนะครับ
เอาละครับ เอาละครับกติกาฟังไปแล้วนะครับเอาเฉพาะเลขที่บ้านเลขที่นะครับ อันนี้มันอะไรอ่ะ หกครับ
หก อ่าหกนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าซูมมาหน่อยซูมนะครับหกนะครับ
หกนะครับ
อ่านะครับสายแรกนะครับท่านใดนะครับที่บ้านเลขที่นะครับมีเลขหกนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับผม
ครับผมซอยหกไม่ได้นะครับบอกก่อนนะครับ
ไม่ได้ครับ เอาละครับสายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
พรทิพย์ค่ะ
คุณพรทิพย์นะครับอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สามศูนย์หกค่ะ
สามศูนย์หกโอเค
สามศูนย์หกอยู่จังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีอ๋อเคยโทรมายัง
ยังเลยค่ะ
ยังนะครับคุณพรทิพย์นะครับโอเคนะครับมาร่วมเล่นเกมนะครับแผ่นแรกของเรานะครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่นะครับคุณพรทิพย์แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะครับอ่าขอให้โชคดี
ใหญ่หรือเล็กครับ ใหญ่นะครับเอาละครับเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับ
โอ้โห แผ่นป้ายต่อไปครับ
ป้ายต่อไปครับ
ใหญ่เล็กครับ
กล่องเล็กค่ะ
ฮะ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
เอาละครับเจนิฟูดเล็กหรือใหญ่นะครับ กล่องเล็กนะครับโอ้โห โทรมาครั้งแรกก็แจ็คพอตของเราเลยนะครับ
อ่านะครับคุณพรทิพย์ครับทายถูกสามแผ่นป้ายนะครับมาเลือกของรางวัลนะครับห้าแผ่นป้ายเจนี่ฟูดหนึ่งสองสามสี่และห้าเลือกแผ่นไหนครับ
หนึ่งค่ะ
เจนิฟูดหนึ่งนะครับ
เจนี่ฟูดหนึ่งนะครับดูนะครับว่าจะได้อะไร
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเสื้อแจ็คเก็ตของเรานะครับ
ครับ เสื้อทางรายการครับ นะครับเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อไปนะครับดูนะครับนี่นะครับเสื้อนะครับโอ้สวยงามมากนะครับน่าจะพอดีกับคุณพรทิพย์นะฮะเพราะเรามีไซส์เดียวอ่านะครับเอาสายต่อไปนะครับ
<laughs>
นะครับสนใจเล่นเกมนะครับโทรมาได้นะครับศูนย์สองนะครับหกเก้าสอง สองแปดหนึ่งแปดถึงเก้านะครับ
ครับหรือว่าท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดนะครับติดต่อได้ทีมงานคุณหยองลูกหยีเลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับผม
ครับหรือติดต่อเจนี่ฟู้ดได้โดยตรงนะครับเบอร์เราจะขึ้นที่หน้าจอทีวีนะครับสวสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลินดาค่ะ
ฮะ
ลินดาค่ะ
คุณลินดาคุณลินดาอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
คุณลินดา
หนึ่งสองสามทับสองแปดหกค่ะ
หนึ่งสองสามทับสองแปดหกนะครับ
โอ้ได้ครับ
จังหวัดอะไรครับ
อุดรค่ะ
อุดรเหรอฮะ
โอ้คนอุดรอุดรธานี
อุดรธานี
อุดรธานี
พูดไม่เหมือนอุดรเลย อ้าวคุณลินดาครับเล่นเกมกันเลยนะครับ
เอาละครับ
อ่านะครับแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กนะครับคุณลินดาแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับผม
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
นะครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือใหญ่นะครับขอให้เล็กนะครับใหญ่ครับโอ้ยคุณลินดา
ขอแสดงความเสียใจกับคุณลินดาโอกาสหน้าโทรมาใหม่ได้นะครับ สวัสดีครับสายต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรเอ่ย
สุรัตน์ค่ะ
ฮะ
สุรัตน์ค่ะ
สุรัตน์แหมได้ยินว่าคุณวีออส คุณสุรัตน์
คุณสุรัตน์คนอะไรชื่อวีออส
ไม่รู้อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับคุณสุรัตน์ครับ
แปดสิบหกค่ะ
แปดสิบหกนะครับ
อ๋อแปดสิบหกนะครับ
บ้านบ้านนี้ดีนะครับบ้านนี้ดีมีเสน่ห์นะครับจังหวัดอะไรฮะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่เขตไหนเอ่ย
เขตลาดพร้าวค่ะ
เออเขตลาดพร้าว
โอ้ยกรุงเทพลาดพร้าว
ลาดพร้าวนะครับ
ลาดพร้าวลาดพร้าว
อ้าวคุณสุรัตน์ครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปจะเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
เล็กหรือใหญ่ครับ
คุณ
เล็กนะครับอ่าเจนฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปครับเจนฟูดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับ
โอ้โห
กล่องเล็กค่ะ
เล็กหรือใหญ่ดูกันนะครับขอให้เล็กอ้าวเล็กนะครับ
โอ้โห เอ๊ะคุณหล่อตั้งแต่คุณมาคุณทำแจ็คพอตเราแตกเลย
อ้าวท่านผู้ชมจะได้กันเยอะๆ
อ้าว ตอนนี้นะครับเหลือแผ่นป้ายรางวัลสี่แผ่นป้ายนะครับเจนี่ฟูดสองสามสี่และห้าจะเลือกแผ่นไหนครับคุณสุรัตน์ครับ
สามสี่ ครับผม
แผ่นห้าค่ะ
อ้าวดูนะครับเจนิฟูดแผ่นที่ห้ารางวัลคือ โอ้โห เงินสด หนึ่งพัน บาทนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวทางรายการเราจะติดต่อคุณสุรัตน์ไปนะครับ โอ้ง่ายๆนะครับเล่นเกมกับเรานะครับเพียงท่านโทรมาที่ศูนย์สองนะครับหกเก้าสอง สองแปดหนึ่งแปดถึงเก้านะครับหรือท่านที่อยากสนใจนะครับเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดนะครับ
ไอตอนที่ผมเรียงป้ายนี่เขาเห็นไหม
ไม่ไม่เห็น
ทำไมเขาทายถูกกันสองคนแล้วเนี่ย
ก็คุณเรียงให้มันแบบซับซ้อนเดี๋ยวผมเรียงนี่ไม่เคยรางวัลออกเลยนะฮะ
เอาให้ออกเยอะๆสิเจนิฟูดของเรามีคุณภาพอยู่แล้ว
อ๋อนะครับนะครับท่านที่สนใจเจนี่ฟู้ดนะครับเราจะมีเบอร์นะครับขึ้นที่หน้าจอนี่
ครับผม
หรือว่าติดต่อทางทีมงานพี่หยองโดยตรงได้ที่ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
โอ้โหเสียงชื่ออะไรครับ
ชื่อพิเชษครับ
คุณพิเชษ
คุณพิเชษนะครับ
คุณพิเชษ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบสี่ทับเจ็ดครับ
หกสิบสี่ทับเจ็ดอยู่จังหวัดไหนครับพี่พิเชษครับ
อยู่นครปฐมครับ
นครปฐม
โอ้นครปฐมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปนครปฐม
ไปไหม
ไปเก็บขี้หมู
<laughs> อ้าวคุณพิเชษครับมาร่วมเล่นเกมกับเราเลยนะครับ
เอาละครับ
แผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับคุณพิเชษครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็กนะครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือไม่เล็กนะครับเอาละครับ
สงสัยแตกแล้วไม่ให้หลอด
แผ่นป้ายที่สามนะครับเจนฟูดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับคุณพิเชษครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ ตายแล้วเปิดรางวัลเลยครับเปิดของรางวัลเลยครับ
เอาครับเอามาเปิดของรางวัลนะครับมีสามแผ่นป้ายเจนี่ฟูดสองเจนี่ฟูดสามเจนี่ฟูดสี่ครับ
เบอร์สองครับ
เบอร์สองนะครับ
เบอร์สองนะครับ
คุณพิเชษนะครับได้รับอะไร
คือ คือโอ้โห
ภายในพลคนขอนแก่นรับไปเลยนะครับ สองพัน บาทจากเจนี่ฟูดนะครับ
เอ๊ะวันนี้ทีมงานทำไมเขาเรียงป้ายกันยังไงเขาจัดป้ายมาให้ผมเนี่ย
ครับ เอางี้แล้วกันครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายทางทีมงานและทางบริษัทเราเราขอพักสักครู่หนึ่งดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ไปดื่มเจนี่ฟูดก่อนดีกว่าครับ
เอาละครับ ครับผม
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยแท้แท้ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นออก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะทอ
โอ้โห
เดี๋ยว พักหลังแก่ไม่ค่อยเคลื่อนที่แล้วไปแต่เอว
เดี๋ยว มันนั่นออกมันอย่างนี้ดิ
เออไม่ไหวแล้วไม่มีแรง
อ๋อหมุนอย่างเดียวเลย
พักกลับมาในช่วงนะครับแจกซ่าฮาเฮนะครับของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับกติกานะครับรับชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
อ่ะท่านที่สนใจเจนฟูดอย่าลืมนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอทีวีนะครับอ้าวมาครับสายต่อไปเลยครับต่อกันไปเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับผม
เจริญครับ
คุณพี่เจริญนะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับผม
สี่หกศูนย์ครับ
สี่หกศูนย์จังหวัดไหนครับ
สี่หกศูนย์โอเค
อ่าพุทธมณฑลครับ
พุทธมณฑล
จังหวัดพุทธมณฑลนะครับอำเภออะไรครับเขตอะไรเขตอะไร
สายสี่ครับผม
อำเภอนครปฐมไม่ได้ เอาละครับร่วมสนุกกันเลยครับผม
อ่านะครับคุณพี่จะคุณพี่เจริญใช่ไหมฮะ
พี่เจริญครับ
ขอให้เจริญสมชื่อนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับพี่เจริญครับ
กล่องเล็กครับ
ขอให้เล็กนะครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือใหญ่เล็กครับเอาแล้วครับ ถ้าแตกอีกต้องโทษทีมงานแล้วครับเนี่ย
โทษมันนั่นแหละคนเลือก
ใหญ่หรือเล็กครับผม
กล่องใหญ่ครับใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับใหญ่ครับ
โอ้โห ครับ บอกไปทางบอกทางรายการนะครับไอ้หลอดเป็นคนเลี้ยงนะฮะ
ทีมงานเขาส่งป้ายให้มา
ถ้าจะปลดอ่ะครับคุณพี่เจริญครับตอนนี้นะครับเออเหลือของรางวัลอยู่สองแผ่นป้ายคือเจนี่ฟู้ดหมายเลขสามกับเจนี่ฟู้ดหมายเลขสี่นะครับจะเลือกหมายเลขไหนครับ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามนะครับ
หมายเลขสามนะครับดูนะครับว่าใหญ่หรือ
จะรับอะไรครับโอ้โห
อะไรครับ โอ้โห
แจกแล้วเจนี่ฟู้ดนะครับแจกแล้วนะครับมูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะครับ
เอาละครับเหลือป้ายรางวัลของเราอีกหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ
ครับเดี๋ยวทางรายการจะโทรติดต่อกลับไปนะครับ
โทรร่วมสนุกกันได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวของรางวัลเราไม่มีหมดครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ได้
สวัสดีครับ
ปิดปิดเสียงทีวีก่อนนะครับ ปิดทีวีก่อน
ฮัลโหลเบาเบาเสียงทีวีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
อ๋อ ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
อ่าได้ยินแล้วคุณอะไรครับผม
คุณเลยครับ
คุณอะไรครับ
อ๋อนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ต่อสายหลุดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับฝากบอกท่านผู้ชมที่จะร่วมสนุกรายการกับเรานะครับถ้าโทรติดปุ๊บเบาเสียงทีวีเลยนะครับฟังเสียงโทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนางทองเพชรสุขวัฒน์จ้า
คุณจงเพชรเหรอฮะ
จงเพชรนะครับจังหวัดไหนครับ
อยู่โคราชจ้า
โอ
โคราชเอ๊ะเคยโทรมามั่งหรือเปล่าเอ่ย
้โคราช
บ้านเลขที่หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
ทับสองจ้า
อ๋อหนึ่งสี่หกนะครับอยู่โคราชนะครับ
หนึ่งสี่หกทับสอง โทรมาครั้งแรกหรือเปล่าครับหรือว่าเคยโทรมาแล้วครับ
เคยครั้งที่สองจ้า
โอ้ครั้งที่สองครั้งแรกได้ไหมฮะ
โอ้ครั้งที่สองเออครั้งครั้งที่สองครั้งที่สอง
หนึ่งพันค่ะครั้งที่เป็นหนึ่งพันจ้า
อ๋อได้หนึ่งพัน เออจ้าอ่านะครับคุณจงเพชรนะครับร่วมเล่น
โอ้
จ้า
เกมเลยนะครับแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
คุณกองเพชรใช่ไหมฮะ
ขอให้เล็กนะครับใหญ่ครับโอ้เสียดายมากนะครับ พลาดโอกาสรางวัลเราไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ
โอกาสหน้าโทรกันมาใหม่นะครับร่วมสนุกกันใหม่ได้นะครับอ่านะครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
โอ้โหเสียงใสมาก
ชื่อวลีจากกรุงเทพค่ะ
ชื่ออะไรครับ
บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งทับสองสามหกค่ะ
โอ้โห
คุณคุณเลยนะ
วลีค่ะ
วลินนะคุณวลินนะครับโอเคนะครับอ่าร่วมเล่นเกมกันเลยนะครับแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็ก
ค่ะ
แผ่นป้ายต่อไปครับคุณวลินครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กเอากล่องเล็กนะฮะ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับแหมพลาดไปนะครับ
โอ้โห อันนี้เรียกว่ามาไวไปไวนะฮะขอบคุณครับ
<laughs> แล้วครับร่วมสนุกกันใหม่นะครับ
ครับผมอ่านะครับสนใจนะครับร่วมเล่นเกมโทรมาที่ศูนย์สองนะครับหกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเลยครับ
สว่างครับ
คุณสว่างนะครับคุณสว่างอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์นะครับอ๋ออยู่อยู่จังหวัดอะไรฮะจังหวัดอะไร
จังหวัดอุทัยธานีครับ
อุทัยธานีนะครับโอ้
โอ้อุทัยธานี
ครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ถูกต้องถูกต้องอ้าวคุณสว่างครับขอให้สว่างสมชื่อแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
สุดยอดมากเลยวัดท่าซุง
กองใหญ่ครับ
ขอให้ใหญ่นะครับเจนพูดกล่องใหญ่หรือไม่เล็กครับโอ้โหเสียดายครับผม
เอ๊ะป้ายสุดท้ายที่เหนียวไว้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้โหคุณอะไรครับ
บุษกรค่ะ
คุณบุษกรนะครับอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
สองห้าศูนย์ทับสามสองหกค่ะ
โอ
อ๋อทับสามสองหกแหมหกสุดท้ายพอดีเลย
้ ครับผม
จังหวัดอะไรครับคุณบุษกร
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีเอ๊ะปทุมนี่เคยโทรมาเยอะนี่เคยโทรมายังฮะ
โอ้
ไม่เคยค่ะโทรไม่ติดเพิ่งเพิ่งดูเมื่อวันพฤหัสที่แล้วค่ะแล้วโทรไม่ติดเพิ่งโทรติดวันนี้
โทรไม่ติด อ๋อ โอเควันนี้ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับ
นะ
อ่าแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
เอา เล็กแล้วกันค่ะ
เล็กแล้วกันนะฮะโอเคครับ
เอาเล็กนะครับขอให้เล็กครับเอาแล้วครับเจนพูดกล่องเล็กครับป้ายสุดท้ายครับเจนพูดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับผม
เอา
กองใหญ่ค่ะ
อ่าขอให้ใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่
ใหญ่ สุดยอดมาก
ครับตอนนี้มีแผ่นป้ายเหลือแผ่นเดียวนะครับคือแผ่นป้ายเจนิฟูดหมายเลขสี่จะเลือกเบอร์ไหนครับ
คุณ เลือกเบอร์สี่สิ
ก็ต้องหมายเลขสี่อะค่ะ
เหรอไม่ต้องแล้วโอเคโอเค
คุณต้องเลือกเบอร์สี่เนี่ยเปิดอะไรนะครับของรางวัลของเราคืออะไรโอ้
โอ้
กาแฟนาโนนะครับมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นะครับ ครับผมนะครับ สายต่อไปมีไหมครับ แหมร่วมสนุกกันแบบสะใจวันนี้แผ่นป้ายเราออกหมดเลย
โอ้ยออกครบเลยนะครับ
ถือว่าสุดยอดของรายการเลยครับ
ประสบความสำเร็จนะครับ
ต้องมีใครสักคนโดนปลดนะครับเราสองคนด้วยนะ
ไม่มี
ถือว่าทำยอดไปดีอ่าเนี่ยถ้าอย่าลืมนะครับถ้าสนใจนะครับผลิตภัณฑ์เจนิฟูดนะครับเครื่องดื่มเจนิฟูดเบอร์เราจะขึ้นมาที่หน้าจอหรือถ้าสนใจนะครับแล้วก็จะติดต่อไปทางเบอร์พี่หยองโดยตรงก็ที่
ครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับคือผมคุณกระรอกเชิญยิ้ม
ผมศิลอดศรีใสครับ
วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันเป็นประจำนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสิบหกนาฬิกาถึง
ถึงวันศุกร์นะครับ
หกนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการ เอาพูดสิ
บ่ายซ่าฮาเฮ
เอาไม่คิดจะช่วยทำมา
มันก็นึกว่าจะพูดพร้อมกันแล้วก็รอนึกว่าจะพูดพร้อมกัน
มันแน่นอก
ไปแล้ว
ก็ยกออก
เอาเราไปกันก่อนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์หน้าสวัสดี
ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะทอ